พี่น้องเอ๋ยเพิ่นจังว่า
ถึง
นำพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศในการสร้างโคกหนองนา
อืม
บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับ พบกับหมอรำวิโรจน์พาเพลินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับช่างโลดอีก เช่นเคยครับผม เมื่อเช้าพากินข้าวมื้อนี้พามาเฮ็ดงานนะครับเด้อก่อนสิเฮ็ดงานก็กินข้าวซะก่อนเนาะก่อนสิเฮ็ดงานก่อนสิเข้างานก็ต้องเข้าครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซะก่อนเนาะ <coughs> อ้าวบัดนี้คือว่าล่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้สิมาแอมฝาบ้านบ่าวนิพนธ์ครับ
วันนี้ล่ำก่อนไหนครับวันนี้
สวัสดีครับบ่าวนิพนธ์ครับ
โอ้สวัสดีครับ
บู๊ย
เนี่ยล่ำก่อนไหนดีเฮา
ลำก่อนได้ครับ
เอา
มันนี่เป็นก่อน
อืมเอาก่อน
ก่อนแอมก่อนแอมฟ้า
เอาเอาเอาก่อนก่อนก่อนสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ
<laughs> อ่า
ให้สมญานามกับชื่อว่าช่างวิโรจน์พาเพลินนะพี่น้อง
พาเพื่อนได้บ่
นำพาพี่น้องเข้าสู่ก่อนลำมันม่วนๆนะครับ จากวิโรจน์พาเพลิน
บู๊ย
ก่อนลำของของผู้ใดครับ เอ้าเชิญครับเชิญครับ
โอ้ย โอ้ยมาจับโจทย์แบบนี้บ่ตั้งบ่ได้ตั้งตัวเลยมันก็คิดบ่ทันแล้วนะ
รอพี่น้อง
เอาลำให้พี่ให้น้องเขาฟังซะก่
ตาแพ้ไ
โอ
อน
ฟ
้บ่ โอ้ละเนาะอ๋อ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 เฮ้ยสำนีละ
<laughs> อ่ะ
อ่าอันนี้ก็
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เขาก็นำพาพี่น้องเข้าสู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้เขาเสมอไหนเนี่ย
เบิ่ง
อ่าเสมอ
บรรยากาศนะครับใน
เสมอ
เสมอ
การ
ด้านใน
ไหนป่ะ
สร้างโคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ
เสมอได้เนาะ เสมอเขาแล้ว
เอาเรียงสีออกด้านในหนึ่ง
ผมบ่าวอีกทีมงานบรรณารับบทเป็นตากล้องให้ช่างวิโรจน์พาเพลินเด้อนะครับอ่ะ
ครับ
เพิ่นสิพา
อันนี้ก็เป็นไม้ฝา
บางใบ
ไม้ฝาแบบบางใบเด้อพี่น้องเด้อ
บางใบ
อันนี้บ่าวอันนี้เพิ่นเป็นจัดหาซื้อมาครับ
อันนี้ค่อนบูดครับ
คอนบูดเนาะ
ค่อนบูด
ไม้คอนบูดเนาะ ครับมันจะเป็นบางใบแบบนี้ครับพี่น้อง บางใบ เพื่อที่ว่าปกติ ปกติเขาแอมฝาเขาสิมาซ้อนกันเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ซ้อนกันครับ
รูปแบบใหม่
มาครับแบบใหม่มันสิมันสิสวมเข้าไปสนิทเลยนะ
ครับ
ตัวอย่างอื่นกับ
เอาเอาเอาตัวนี้แล้วนี่ละลองลองแปะใส่เนี่ยแปะหันนะหันไปแปะ
อันนี้นะ นี่ มันยิงบ่เข่าครับอ่ะนี่ มันบ่เข่าครับเพราะว่ามันถือนี่แล้ว
เขาต้องหันไปทางพุ่น
มันตำ
เอา
นี่เด้นี่ละครับบังตัวนั่นล่ะ
นี่แล้วนะมันตำเหล็กนี่แล้วนะ
อีกทางหนึ่ง
นี่นะ
นี่ละถึงแล้วทางนี้ละถึงแล้ว
อีกทางหนึ่งบ่ได้บ่ครับ เอาทางมันมันสิไปลองสิบ่ครับไอ้บ่าว
แม่นครับ
โอ
เอ้า
้
แม่นบ่
มันบังทางนี้ครับ
เอา เบาเบาวิโรจน์ลองเอาทางนั้นใส่ดิครับ
บ่แม่นบ่แม่นเอา บ่แม่นเอาทางนี้บ่
นี่
โอ้ทางนี้มันก็ความง่ายแล้วครับ
โอ้เอา
แม่นบ่นี่คน
แม่นครับ
บ่แม่นเฮาบ่ถือทางบ่
บ่แม่นครับถึงแล้วครับ
แม่นบ่
คือบังลงบ่
ผมว่ามันบังหลายๆอย่างสินะช่างโลดครับ
มันสิเป็นร่อง โอ้
บ่แม่นได้ตรงทึ่งกับข้างบังไหนเลยครับ
แม่นบ่ครับ
มันมีทางนี้เด้หัวไทยมีทางนี้เด้
แม่นบ่
แม่นครับ
ถูกต้องครับ
แม่นบ่
ถูกต้อง
เพราะว่าเพราะเพราะเป็น
ถูกต้องบ่นี่เพิ่น
ผมเบิ่งตัวอย่างมันมากกับแบบนี้แหละ
น้ำลงครับ
จังซี่มันบ่ครับ
เนี่ยครับมันบังทางเนี่ย
โอ้มันสิโซ่ลองมันบ่ครับไอ้บ่าว
โอ้ โซ่หล่องบ่
มันก็จะเป็นประมาณเนี่ยครับ
โอ้โซ่หล่องเนาะ
โซ่ลองโยนไปนี่
อื
ครับ
ม
โอเคครับ
คันบ่โซ่หล่อง
ถ้าเราจะปิด
คันจังซี่เลย คันจังซี่ได้ซั่น อ่า
เป็นโซ่รองกันครับ
อ่ะอ่านอนลงกัน โอ
คือเก่าคือเก่า
้
เอ้า
คือเก่า
เพราะว่ามันมันมีรองหน่อยรองในนะครับเนี่ย
อื
เนี่ย
มคือเก่าเนาะ คันจังสี่ก็บ่ได้เนาะ
แต่สี
โอ
แม่น
ข้างหลังจะจะร้องหน่อย
โอ้เอ้า ไอ้หยังก็บ่เอ็นมาให้แก็บโลดเนาะ
จังหวะแต่ว่าบางรุ่นบางรุ่นมีร่องกลางครับบางใบบางใบไม่ร่องกลาง
เอ อ อืม
ก็คือมันคล้ายๆสองแผ่น
อืม โอ้
แต่ แต่บางอันก็สนิท
อืม
แต่มันมีแค่แบบนี้ ที่ที่มีอยู่นอกนั้นออเดอร์ต้องออเดอร์
โอ้ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ
ก็เลยได้แบบนี้ครับ
แสดงว่าบ้านเฮานี่สิโซ่ร่องเนาะ โซ่ร่องนี่เนาะ
ครับ
โซ่ร่อง โซ่ร่องห่างแบบนี้เนาะ โซ่ร่องห่างสิเนาะ
จริงๆก็จะได้แจบแล้วแต่ว่ามันมาแจบให้ครับคันบ่ให้สร้างโหน่งคนนั่งบากไง
ยังได้แก็บเนาะ
ตัว
อันนี้ได้
มาฉางว่าแท้ติ
อันนี้ได้แก็บนี่
เขาจะแจบด้านนี้ป่ะ
อีกสองเดือนบ่ครับช่างน้อง
พวกด้านนี้แจบเลยเนาะได้
แก็บ
แมน
บังได้ได้กบหลายหอม
แมนเนี่ยเนี่ย
เขาก็บ่เฮ็ดร่องว่าทอกันเนาะบ่เข้าใจเขาเจ้าคือกันเนาะ
เอ้ยบ่เข้าใจ เออเนาะ
เพราะว่ามันเป็นไม้แบบใหม่เนาะครับไอ้บ่าวเนาะ
นี่
อืม
แบบใหม่บ่ครับนี่
มันมันมันแบบบังใบครับ
อืม
ไม้ไม้บ่ครับ
ถ้าถ้าถ้าเขาแอมเชื้อราปกตินี่เขาจะขี้กัน
เนี่ย
ครับ
เขาจะขี้แบบประกบกัน
แมน
แม่นแม่นแม่น
มากครับ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นสั้นๆๆๆไปเรื่อยๆ
เอ้าคือน้อยแท้วะ
อืม
แต่ก็สิได้อยู่ดอก ตามระบอบเพิ่น
มันระบอบมันบ่
คันว่าระบอบตัวอย่างมันเป็นมาจั่งซี้ก็สิตามระบอบเพิ่นล่ะครับ
อืม
เนาะน่าสิเฮ็ดมาทอกันเนาะทั้ง
แม่น
แม่นแม่น
บนทั้งล่างน่าสิทอกันเลยเนาะ
ทอกันปุ๊บแล้วมันสิเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
เพราะ
อืม
แม่นบ่ครับ
ว่าอย่าขี้ไล่ให้มันบังเข้าไปหลายๆหั่นนะ
แม่นแม่น อืมอืม
เนาะ
แม่น
อ่าเพื่อเพื่อน้ำมันสิได้รอดไปเลย
เออ
เอาตามประเทศมาให้ละ
เอาตาม
เอาตาม
เนาะ
ระบอบ
นั้นเนาะ
ตามประเทศมาให้เฮาละ
เอาสิ
บัดนี้สิเอาหยังยิงครับช่างโรจน์ครับผมครับเอาสกรูคันบ่
เอ่อช่างโลดสิใช้ปืนแม็กลมยิงครับผม
เคยเฮ็ดบ่ครับเคยยิงบ่ครับ
เคยยิงแต่ว่าบ่แม่นบางใบแบบนี้
อืม
ครับเออเป็นเป็นสลาธรรมดาที่
เป็นฉลาด บัดนี้
ที่ที่
เคยยิง
ก็สิยิง
มันโอที่มันปิดหัวเนาะ
เคยยิง ครับ
เพราะว่าอันนี้มันได้โชว์น็อตตัวนี้
เสสลาสลาธรรมดาสิยิงอันยากกว่านี้เด้
ครับ
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาสิได้แทกหาขึ้นมาแม่นบ่
ต้องยิงเก็บวัตถุตะปู
อ่าแทกหาขึ้นมาเพราะว่ามันสิซ้อนกันอยู่สองเส้นบ่ล่ะแผ่นมันยี่สิบ
ครับ
อืม
เซนเฮาก็วัดมาสิบแปดเซนอยู่นี่
อืม
ครับดีเต้า
เฮาก็จังมาดีดเต้า
อ๋อ
แล้วก็จังเฮามาเอาใส่เส้นที่สิบแปดเซนมันก็สิกบกันอยู่สองสองเซนเนาะ
แสดงว่าแบบนี้ง่ายกว่านะ
ครับ
แบบนี้คือจับวาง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 เลยเห็นนะ
ครับเอา
อืม เพราะเพราะมันมีแบบมีบล็อกมาให้ละ
งง แม่น เนาะเอาช่างโลด
อ่ะ ล่ำมันล่ำให้พี่น้องเบิ่งกันตัวบัดนี้
ลำเลย
ทำการยิงด้วยปืน
อัศจรรย์ใจโอแตงโมดังปักปัก
ใส่ลม <laughs> ก่อนจะทำการยิงก็เติมน้ำมันสะก่อนครับ
โอ้น้ำมัน
รอลื่น
ว่ามันเก่าตาสร้างบ่แม่นติ
ครับ บอครับอ่า
ล้อลื่นลูกกระสุนหรือล้อลื่น
น้ำน้ำมันน้ำมันรอเรื่องรอลื่นลูกสูบครับ
อ๋
อืม
ลูกสูบเพราะว่าปืนลมนี่สิทำงานด้วยลูกสูบครับอยู่นี่
อ
ลูกสูบระบบ
ลูกสูบกระเดื่องลูกสูบ
เขาเรียกว่าระบบนิวเมติก
ครับผม
ไม่ให้ดูลิกว่ะ <laughs>
<laughs> ปืนที่ใช้ก็สิเป็นปืน เอส ที หกสี่ นะครับเด้อ
อ๋อ
โอ้ซื้อ
เอส ที หกสี่ นี่สิยิงคอนกรีต
โฆษณาให้ทุกอย่างเลยทั้งรถนี่
ยิงคอนกรีต ยิงไม้เข้าเหล็ก ยิงไม้เข้าพื้นปูน อัดเข้าเพราะว่า
ฟังชื่ออั่นแล้วก็ว่ามันอาวุธสงครามเนาะ
อืม
แม่นครับแห้ง
เอสทรี
แห้งลมมันสิ
คล้ายๆ เอ็ม สิบหก จั่งซี้อา
อืม
แห้งลมมันสิเอ่อกระบอกลมกระบอกลูกสูบมันสิใหญ่มันสิดันได้หลายนะครับแต่ปืนรุ่น
ก้า
อ๋อ
น้อยๆมันก็สิยิงบ่เข้า
อ้าว
อันนี้พิเศษ
บริษัทเพิ่นเบิ่งอยู่เด้
มันสิ
ที่สุด
นี่เพิ่น
ดันได้คือจั่งว่าอีหลีบ่บริษัทเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อ
ครับ ส่วนลมนะครับก็สิใส่ปั๊มจากพูม่า made in ไต้หวันครับ
โอ้บอกฮอดยี่ห้อ
โอ
ค้รับ
พี่น้อง
โฆษณาให้พร้อม
<laughs> สั่งรถใส่แต่ของมียี่ห้อเด้
อืม
ลงเด้อ โฆษณามาลงให้ช่างโรจน์แหน่
แมน
อ่าแม่น
เด้อ
<laughs> อ่ะก็ต้องใส่ของมียี่ห้อมันก็ใส่ได้ทน
ตัวนี้เสมอเนาะอ่าตัวนี้สิจับ
แม่นครับ
คันเป็นสว่านก็เป็นพวกมากีต้าอหยังไปจัง
ให้เด้อทางพี่นะ
โอ้ย
ซี่นะ หรือบอสไปจังซั่นนะ
ครับ
อืม
บ่าวเอกบ่เคยเจอของมียี่ห้อจักเทื่อครับ
คันแม่นมอเตอร์ไซค์ก็สิเป็น Honda ไปจังซั่นนะ
ครับ
อ้าวสิทำการยิงนะพี่น้องเนาะหัวได้เนาะ
หัวได้บ่ครับบ่าวนิพนธ์ครับ
หัวได้ครับหัวได้
หัวหน่อยครับ
ลม ลมที่ใส่นี่
ตอนนี้ครับปาดสี่ปาดปาดสี่สิบห้า
เจ้ยไปละ
คือคือวิธีการแอมเนี่ย
อืม
มันจะมีหลายแบบ บางคนเพิ่นบ่บ่ปาดสี่สิบห้าเนาะ
แม่นครับครับ
นอนเอาโลดเนาะ เพิ่นจะเอาเหลี่ยมชนเหลี่ยมแล้วเพิ่นจะมาเก็บมุมครับมันจะมีตัวขอบมาใส่
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
แต่ของผมผมจะเข้ามุมสี่สิบห้าให้มันเป็นอันเดียวกัน
โอ้ อันเดียวกัน
ครับ
แล้วเรามาเก็บสี
อืม
แล้วมาเก็บสีทีเดียว
ครับ
ครับ เอ้า
เอาเอา
ลอง
ลม ลมที่ใส่เด้อครับ เด้อ ลมที่ใส่สิใส่อยู่ที่ถังร้อยห้าสิบลิตรครับ
ครับ
อืม
ร้อยห้าสิบลิตร เพราะว่าอ่าแรงบาที่ดันออกมาได้ มันสิ มันสิอยู่ร้อยยี่สิบบาขึ้นมา
อืม
คันลมน้อยก็นี่ มันสิดันบ่เข้าเด้อครับ เด้อ
ครับ
เอา บาดนี้สิยิงให้เบิ่งได้อสิยิงเลยเด้อบาดนี้เด้อ
เอากะกะว่าจั่งใดครับ กะว่าเราสิยิงจั่งใด
ยิ่ง
กะว่า
ยิง ยิงใต้เทิงหรือ
ใส่เทิง
แม่นครับ
อ่ะ
ยิ่งคู
สองดอก
ยิงคู่
อันนี้เนาะอ่ายิงเลยเด้อ อ่าน้ำลบไปพุ่น
ครับ
การยิงเนี่ยนะครับอย่าให้คนไปอยู่ฝั่งพุ่นเด้อ
ครับ
หามันผิดพลาดทางเทคนิค
safety safety safety
ครับต้องสิอันนั้นเนี่ยเพราะว่า ลมร้อยกว่าบานี่บ่ธรรมดาครับ
แรง
หายก็ลูกกระสุน
ครับ เอ้า โอ้
เห็นไหมครับ
โอ้จำเล็บ
โอ้พี่น้องฟังเสียงครับฟังหัวแล้ว
เห็นไหมครับ
บู
เห็นไหมครับ
จำเล็บยิ่งเล็ก๊อ่ะ
ยงามงาม
อยู่เหรอครับเนี่ย
โอ
งามเลย
้
ถ้าใส่สว่านมันสิอีอีมันก็จ้อยไปนะ
ครับ
เอาสว่านมาเบิ่งเดี๋ยวสิสาธิตหาลางเทื่อขันกึ่งอยู่ดีๆ
อ่า อ่า
จ้อยออกทางข้างอะนะ
อื ม
ใส่แผ่นแตกอ
แม่นื
ม
เกิดอันนั้นได้
โอ้ ฝังหัวพอดีตัวนี้
ครับสั่งโหลดสิ
สวยงามมั่นคงแข็งแรง
โอ้
ใส่แบบ
แสดงว่ามันอยู่ในห้องกดปืนเนาะ
แม่นแม่น
แมนครับแมนครับอ่านี่เขากดเข้าไปกลาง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 ๆนั่นเลยครับนี่ครับ
อืม โอ้
นี่ครับ
มีควันพุ่งพร้อมเลย ก็ได้
อ
แรงลมร้อยห้าสิบบาทเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพี่
ืมงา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 ม
เอาให้บาริพลลองนะ
น้องเด้อ ครับ
งามงามงาม
อ่านี่พ่นลองเบิ่ง
คือส่งมวนเด้อ
แบบนี้หลายเบ้าแบบนี้ละงามงามสวยงามสวยงาม
คักเด้ คักเลยเนี่ย
เราจะได้
เห็นไหม
เนี่ย
เป็นรายละเอียด
สิอยู่เลยครับ
เห็นปะ คนเคยเป็นทหารมาสิรู้เด้ นิ้วจะไม่เข้าโกงไก่เห็นปะ
แม่น
เนาะ
จับปุ๊บเนี่ยเห็นปะ
เออเออ
อืม
โอ้แม่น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 
คันมันเอคันแม่นบ่าวเอบ่ได้เป็นทหาร
ถ้า ถ้าไม่พร้อมจริงคนที่บ่เคยฝึกฝึกมาเนี่ยจับปืนปุ๊บจะมือจับไก่เลยสังเกตเบิ่งเพราะว่าเห็นบ้าเอ๋แล้ว
อื ม ครับโอ
พอจับปืน้ปุ๊บ
จับไกลเลย
รัวเราเด้บัดน่ะ
จะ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 จับตัวนี้เลย
ว่าติ อ๋อ
ที่นี่คนที่เพิ่น เคยฝึกมาเนี่ย
อืม
หรือเคยเป็นนักกีฬายิงปืนเป็นยุทธหารยิงปืนก็เจ้าสิ
ครับ อ๋อสีแนบไว้เนาะ
ก็เจ้าสิมือ มือว่าเขาโกงไก่เฮิน
อ๋อ
นิ้วไม่เข้าโกงไก่ถ้าถ้าไม่พร้อมจะยิงนะ
ครับผมอ้าวบาดนี้บ่าวนิพนธ์สิยิงเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อมาลองเด้อ
โอ
สองแยงสิกะอันเดียวก็พอเนาะ
้ ครับ
นี่
สองคือเก้าครับ
โอ
โอ้
เป็น้ไดเป็นได
ฟังดีบ่มาตรวจผลงาน
สะใจดีขนาด
ให้ก่อน เอฟ สิบหก
อืมเอาแน่นปี
โอ้ยิ่งดีตัวละ ยิ่งดีตัวละ พี่หวานรถได้ละ
แมน
นี่ป่ะ
ระยะเดียวกันครับ
แมน
โอ
นี่ คือลมล้มที่ได้กับใส่ปั๊มถังหน่อยของอัน
คัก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 
ของนิพนธ์ตัวนี้มันสิต่างกันเห็นปะ
โอ้ แห้งกว่านี่แห้งกว่าอะไร
บัดนี้
อ่า
เราขอชื่นชมนะครับในการหาแนวเห็นไหมมันไม่คดโกงคดงอเลยพี่น้องเลี้ยงเบิ่งเอา
โอ้ยคักเนาะ
เลี้ยงเบิ่งการหาอ่า
โอ้ยเตะเข่าโกเจ้าของเลยนะ
เขาเอิ้นว่า
อืม
เขาเอิ้นว่าการวางเส้นพี่น้องเลี้ยง
ครับ
เอ
ตามเบาเอเดอร์เนี่ย
อเนาะ
เห็นบอไม่มีงอเลยเห็นไหมครับ
บัดนี้เดี๋ยวพี่น้องสิถามอีกมันสิอยู่บ่
โอ
ลองเบิ่งครับ
้
เอาลองเบิ่ง
ครับ
บ่ออกบ่มีออกหลังยิ่งยิ่งสองแน่นครับแน่นหนาถาวร
บ่ออก แน่นแน่นแน่นอ้าว
แต่ขั้นดึงขั้นดึงแห้งเนี่ยมันสิมัน
สิ
มันที่ซิก
ว่า
มันสิมันสิหลุดออกมา
ต้อง ต้องบอกพี่น้องยังสิ คันคันมันหลุดนี่หัน ช่างโลดยิงมามากกว่าร้อยหลังแล้ว
ครับโอ้
อืม
โทรศัพท์นี่สิอันนั้นตลอดว่าช่าง้โลดแผ่นฝามันหลุดนะอีหยังจังสิมันเสียนั่นเลยอันนี้หันบ่มีเลย
โอ อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
ย้อนหยังปฏิย้อนมันอยู่มันแน่น
ที่
ต้องเรียน
นะ
ที่นี่
ให้ทราบนะครับ
ครับ
ที่นี่ให้ให้ช่างโลดบอกข้อดีของการ การเฮ็ดจังซี่นะเฮาได้เฮาได้ต่างจากสว่านตรงไหนครับ
เขาได้ความเร็ว
อืม
อืม
ความแม่นยำ
อืม
สว่านบ่แม่นยำเด้นี่
ลุย
สว่านนี่
ลุย
สว่านเขาดันมาจังซี่เนาะ หางเสีย
อ๋อ
เอ๊ะเข้าไปเนาะ ไอ
ไปฉลับเล็ก
ไอไอเกี้ยวเนี่ยน็อตเกี้ยวปลายสว่านเนี่ย
ครับ
มันสิหลีกซ้ายหลีกขวาเอ็ดให้แผ่นเท่านี้
อืม อ๋อ
เอ็ดให้แผ่นเท่านี้เพราะว่ากลัวกลัวมันสิเข่านี่แผ่นกับเงื้องซ้ายเงื้องขวา
โอ้แม่นแม่นซ่าพร้อมซ่าพร้อมสู้ตัวนี้บ่ได้
ครับ แมนซ่าพร้อม ครับแล้วก็ผู้บ่ชำนาญนี่ตั้งท่าอยู่ดีๆ จุยเป็น
โอ้โอ้มาตรฐาน
นี่นะ แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้เนาะ เขาจับใส่นี่ เขายิงไปนี่มัน มันเพื่อมันสิสแลปได้
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วินาทีที่มันเข้าไปนะ
โอ้ซ้ำลูกปืนความเร็ว
ครับ มันสิบ่มีโอกาสสแลปหนีนะ
ความเร็วซ้ำลูกปืนเลยครับ
ครับเรื่องเรื่องระดับต่างๆนี่ก็หายห่วงได้
ที่นี่ที่นี่ที่นี่ safety พร้อมครับ
ครับ
ถ้า ตัวนี้ปืนล่มเนี่ย
ครับ
อันนี้ช่างโลดสอนมาแล้ว
ครับ
ครับ
ถ้าบ่แนบกับอีหยังเนี่ย
ครับ
นิ้วนิ้วว่าเขาโกงไก่นะนะ
ครับ
อืม
แมน
ถ้าบ่แนบกับอย่างนี่มันจะไม่ยิงเห็นป่ะเพราะว่ามันมันจะมีตัว
ครับ แมน
safety นี่
ครับแมนแมนแมน
เห็นป่ะนี่ นี่ครับนะขออนุญาตเบิ่งนะ
ครับยิงยังไงอ่ายิงยังไงก็บอก
อืม
ครับ
นะ
ตัวนี้มันจะมี safety
มันมี safety
โอ้
นอกจากว่า มัน มันน่ะประทับกับกับอย่างสักอย่างหนึ่งถึงจะยิงได้กับชิ้น
กับชิ้นงาน
ครับ
งานครับ
อ่า มันถึงจะไป
โอ้
เห็นป่ะ แนวนี้ก็ระวังอย่าหันไปหาคนครับคือ
ครับ
ครับ
กันกับแนวปืน
แมน
บางหันไปหาผู้มีคนนิ้วจะเข้าโกงไกลหมดนะ
แมน
โอ้
สอนการใช้อาวุธเบื้องต้น
ครับ ยึดพื้นห้าสิบครับบ่าวนิพนธ์โชว์
อันนี้คือเทคนิคดีๆจากบ่าวนิพนธ์อัตกาครับผม
สวัสดีครับอาครับสวัสดีครับโอ้ ผู้ใดเนาะผู้ใด
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
เที่ยวเที่ยวหลบลูกเที่ยวลงมาเที่ยวลงมา
ท่านสจชยันทนราช
เที่ยวมาทางนี้ลูกมาทางนี้
ท่านสจ อำเภอบ้านม่วง
อ่า
รายงานตัวสวัสดีครับ
เย้ โอ้เร็วเร็วเร็วนรวดเร็ว ท่านจมลงสีงามเลย
เดี๋ยวมานะ
ท่านจมลงสีงามเลย
สำหรับคลิปนี้เนาะสร้างไปเลยเนาะ
ครับผม
คำมืดเปิดตาแล้วเพราะว่า
แมนครับ
เที่ยวออกไปบางเอิญ
ถอด ถอด
ทั้งวันเราปูพื้นทั้งวัน นะครับวันนี้เขาก็เลยมาส่งบรรยากาศ
ห้ามถอดปลั๊กลมออก
นะครับ หลังจากที่เขา
ถอดปลั๊กลมออกถอดปลั๊กลมออกนะถอดปลั๊ก
ที่เขาปูพื้นเบิดมือครับพี่น้องครับ
แมนครับ
เขาจึงได้มาล่าสาในการปูแอมแอมข้าง
แมนครับ
เพราะว่าเขาก็มาวางแนววางหลักฐานไว้ในมือนี้
ครับ
มืออื่นเขาก็จังสิสานต่อในการดำเนินงานเนาะช่างวิโรจน์เนาะ
ครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องฝากพี่ตอนน้องเอาบรรยากาศสาธิตเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็วิธีในการแอมพื้นนะครับ
ครับ
ปูฟ้า
ครับ
ของช่างวิโรจน์พาเพื่อนฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ที่แตกว่ายิ่งมัน
อ่าสมมติว่า
แตกนะ
พี่น้องที่เพิ่นสนใจหรือว่าช่างที่เพิ่นสนใจเนาะเพิ่นจะบ้านโอ้อยากซื้อ อยากซื้อแบบนี้เด้ เอ่อซื้ออยู่ไส อ่าร้านห้างร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับ
โอ้ ทั่วไปเนาะทั่วไปเนาะ
ตอนนี้ช่างโรจน์ซื้ออยู่ที่โกบอนเฮาส์
โอ
ไทยวัสดุก็มีครับผม
้ โฆษณาให้เพื่อนยังจังพี่น้องครับ
ครับ ไทยวัสดุ โกบอนเฮาส์ราคาหลักพันครับ
ขอ ครับ
อ่าช่างโรจน์ซื้อมาสามพันบาท
ครับ
ครับ
อ่าเขาเอาไปจะแผ่นแล้วมาตั้งอีกขึ้นมากกว่าเนี่ยมาเบิ่งมาเบิ่งบักใบมันด้วยป่ะเนี่ย
สามพันบาท เออ ได้เลยได้เลย
นะ เอาปืนลงก่อน
อันนี้
เราต้อง safety ไว้
บอกเขาย่างเข้าไปเลยครับย่างเข้าไปแผนกเครื่องมือช่าง ซื้อปืนแม็กลม เอส ที หกสี่ ว่าจริงๆ
เขาต้องตัดไตใส่ก่อนบ่ครับอันนี้
บอบอใส่ตัวทึ่งเลยก็ได้ตัวใต้ยังมาตัดใส่ต่างหาก
ครับ
มันได้มันบ่ได้ฉากหน้าไม่ได้นะครับ
โอ้ยบ่ได้เลยเนาะตัดตัวใต้ใส่เลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แมนครับ เขาต้องต่อกันไปนี่
โอ้สีร่องมึงเนี่ย
แค่นั้น
เอาพี่น้องจังพอๆกับช่างโลด
เอาเราเท่านี้ละ มันทำแล้ว
ครับผม
มืออื่นเนาะครับเนาะ
มืออื่นครับ
เมื่อนเมื่อนเมื่อน
มื้อนี้เอาบรรยากาศนะครับโดยความขึ้นฮอดคิดถึงคันบ่เอาลงก็ขึ้นฮอดพี่น้องรอคอยเนาะช่างวิโรจน์เนาะ
ครับ ครับ แมนแมนแมนถ้าเบิ่งเด้ เอฟซีก็โอ้ช่างโลดไม่ทำเรื่องเอ่อก่อสร้างเลย
ครับ
ไม่ไม่ทำเรื่องก่อสร้างพาไปกินข้าวพาไปจุ๊บหมักหอยพาไปเออนู่นนี่นั่นไปกินต้มอึ่งโยจันโอ้กับธรรมดาเนาะครับเนาะ
นะครับเนาะเอาช่วงเวลาที่เราพักผ่อนนะครับเราก็จั่งถ่ายทอดช่วงเวลาทำงานเราก็จั่งถ่ายทอดเนาะครับเนาะช่างวิโรจน์เนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ เพราะว่า ชื่อช่องวิโรจน์นี่คือพาเพลินเด้วิโรจน์พาเพลิน
ครับ
เว้าปัน
บ่อยากให้ซีเรียสบ่อยาก
วีระพงษ์ว่องศิลป์ได้นะ
ถ้า ถ้าเรื่องงานล้วนๆมันก็คือจังว่าล่ะ
มันก็ซีเรียสครับ
แม่นกะกะเสริมไปหาลางเทื่อก็ดนตอกดนตรีอันนั่นไป
ครับ
จักหน่อยสิเป่าแคนให้ฟัง
ครับ
อืม จันจันลั่นจันลั่นจันลั่นจัน
จันลั่นจัน
ช่วงท้ายก็พาพี่น้องเราพาเพลินซะเป็นหยังครับช่าง
จันลั่นจัน
เอาเอาเพื่อนไปได้เนาะบัดนี้เนาะ
วิโรจน์ครับ ครับโอ้ ถอดแมสบ่ได้บ่ครับหลังจากเลิกงานแล้วเป็นจั่งใดครับ
เนาะ โอ้เลิกงานแล้วบ่ได้เด้
บ่ครับ
บ่ได้
เพิ่นว่าจั่งใดครับ
เอฟซี เพิ่นโอ้ยเข้มขนาดเด้
บ่ครับ
จังโลดไม่ใส่แมสเลย
โอ
เขาอยู่ตะท้งนะเอา
ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เพิ่นเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วง
นะครับแถลงการณ์ฐานข่าวให้พี่ให้น้องเราได้ฟังนะครับเนาะ
ครับ
ทีมงานของเราก็บ่ทันได้มีการเข้าเมืองอิหยังพี่น้องครับ เข้าเมืองเราจั่ง
ครับ
safety
ครับ
แต่ว่าเราอยู่แต่ทุ่งแต่นาครับพี่น้องครับเราก็ป้องกันขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใย
แม่นครับ ครับ
นะครับเนาะช่างวิโรจน์ครับ
ครับ
ว่าไป ว่าไปบ่รับยังไง
โอ้
โว้ย
ปะโถ
จับกล้องให้อั่นช่องพาเพลินก็สิมีแต่ความม่วนความซื่นพี่น้องครับ
ยูทูบแลนด์บันเทิงศิลป์บ่
เอาลำอวยพรพี่น้องจักเล็กจักน้อยแหน่
โอ้เอาจั่งซั้นเลยบ่บ่าวเอ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นจังว่าไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเข้ามาเบิ่งวัฒนธรรมยังจันเทินสิไปแลงบอนจังใด เสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่ลาเอกลักษณ์คลำมีแท้แก่อีสานพี่น้องเอ้ย นำพามิตรรักแฟนเพลงนะครับพี่น้องครับเข้าสู่หมอลำวิโรจน์พาเพลินครับ
โอ้ยละนา
เอา พอบ่
พ่อตัว
อัศจรรย์ใจโอ้น่ะแหม
ลำลาล่ะแม่
เอาอันอิหยังก็ อ่าอิหยังก็นะ หลวงตานะ
ไอ้ไอ้หยังก็
เวลาครับปูเพื่อนเวลา
หยังก็จำบ่ได้เด้
จำบ่ได้บ่
อาจจะจันใจโอ้บ่
อันล้อที่ลำให้บ่าวเอกฟังเมื่อวานนะ
โอ้โอ้เดี๋ยวเอาจังซี่
หลวงพ่อกับหลวงตา
จำบ่ได้
บ่
จำบ่ได้เอาจังซี่ให้ไปซ้อมกัน โอ้เป้าเอจับจูดเพิ่น
โอ้เดี๋ยว
ได้ยังได้ยัง
อ่ะขอบคุณเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบ ขอบคุณพี่น้องัทุกๆคนเด้อที่ติดตามชมช่องวิโรจน์พาเพลินจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเด้อครับเด้อเอ่อที่อยู่ทางอื่นทางไกลอยู่กรุงเทพกรุงไทยภาคใต้ภาคล่าง
บ ครับ
ที่เหตุการณ์เหตุงานอยู่ก็ดี
ฝากหาพี่น้องของทางฝั่งลาวนะ
ครับ
ที่อ่าสุขเสวยสุขอ่าที่วัยเกษียณก็ดีเนาะเพิ่น
แม่
ครับ
ก็หลายวัยเด้
พี่น้องทางสปป.ลาวนำเนาะสังโหลดเนาะครับเนาะ
วัยเด็ก เออแม่นครับ
ครับ
ที่เพิ่นติดตามให้กำลังใจก็เออขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อ
อืม ครับ ครับ
หายจากอ่าโรคภัยไข้เจ็บเด้ออ่าโควิดก็ได้ก็อย่าได้มากำกายพี่น้อง
ครับเบิ่งแยงเจ้าของ
เอฟ
เต้เต้ลงไปเลย
ซีทุกๆท่านเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีและขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำฝ่ายทั้งสองเมืองครับ ขอบคุณบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ผม เออมันไปแล้ว